สวัสดีครับผม The Winner Channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการจัดระเบียบข้อมูลใน ดิสก์ ด้วยโปรแกรม defragmentation นะครับ ซึ่งปัญหาที่คนอาจจะเจอก็คือ เวลาเรียกใช้งานโปรแกรมมีความรู้สึกว่าช้าลงกว่าเดิมมากนะครับ ขั้นตอนคล้ายกับวิธีตอนทั้งสองตอนก่อนหน้านี้เลยนะครับ ไปที่คอมพิวเตอร์ ไปที่ local disk C property เลือก tools ในที่นี้กด defragment now ครับ การจัดระเบียบข้อมูล ในที่นี้นะครับ เลือก defragmentation disk เพื่อให้โปรแกรมวิเคราะห์และจัดระเบียบใหม่ กระบวนการนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะเวลานี้ขึ้นอยู่กับขนาดและข้อมูลภายในดิสก์นะครับ อาจจะโหลดนานหน่อยขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมจะทำการหยุดเพราะว่าอาจจะโหลดนาน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปก็มีประมาณเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ